มาดูแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ AS ในระบบเติมเงินกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นตัวรวมโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตแบบไม่อั้นที่จะ,ะคัดมาให้กับคุณผู้ชมได้เลือกหาในการสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นกันนะครับสำหรับตัวนี้บันทึกเทป2 6พฤศจิกายน2 5 6 6 1 3นาฬิกา40นาทีของการบันทึกเทปในตอนนี้นะครับเป็นการรวมเอาโปรโมชั่นที่เป็นแบบไม่อั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วมาให้กับคุณผู้ชมได้เลือกสมัครโดยดูตัวเลขกันก่อนตอนนี้ครับ ตอนนี้จะเป็นเน็ตไม่อั้นที่ความเร็ว10เมกะบิตเพอร์เกในราคา482บาทอายุการใช้งานนาน30วันนะครับกดรหัสดอกจัน1อ่าดอกจัน7 7 7ดดอกจัน7703ดอกจัน1 1 7 0 1 0เหี่เหลี่ยมแล้วถูกออกนะครับโปรโมชั่นตัวนี้จะต้องเป็นเงื่อนไขของการเปิดเบอร์ใหม่กับการย้ายค่ายเบอร์เดิมมาเป็น ais one t o call หรือ ais ในระบบเติมเงินเท่านั้น แล้วก็จะต้องดาเนินการสมัครให้เสร็จภายใน7วันนะครับ style. ไม,ม่ว่าจะเป็นการเปิดเบอร์ใหม่ก็เปิดเบอร์มาแล้วก็ต้องสมัครให้เสร็จภายใน7วันถ้าเป็นเบอร์ที่เปิดเบอร์มาตั้งไว้ก่อนแล้วถ้ามันเกิน7วันก็สมัครไปเก็โปรโมชั่นตัวนี้ไม่ได้รวมไปถึงเบอร์เบอร์ที่ย้ายค่ายนะครับเบอร์ที่ยายค่ายเนี่ยจะต้องอกดสมัครให้เสร็จภายใน7วันของการขึ้นสัญญาณของเครือข่าย AIS <way> ในนะครับแล้วก็มันจะต่ออายุอัตโนมัตินาน 6รอบนะครับหรือ180วันพอครบ180วันเนี้ยเดี๋ยวต้องว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับว่าทางค่าย e ian, เอเอสขาจะต่อให้เราอีกทีละ6รอบ6รอบ6รอบ,รอบไปเรื่อยๆหรือไม่นะครับแต่ส่วนมากแล้วเอเอสขาจะต่อไปเรื่อยๆครับถ้าคุณผู้ชมใช้งานจริงๆอะ่ะเขาจะต่อไปให้เรื่อยๆนะครับใช้งานไปเรื่อยๆเลยครับครั้งละ6รอบครั้งละ6รอบ6รอบ6รอบไปเรื่อยๆนะครับแล้วราคานี้รวมภาษีมูลค่าเพิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเด็ดอย่างเดียวไม่มีโทรฟรี นะครับสำหรับการได้โปรโมชั่นเน็ตตัวนี้ไม่อั้นไม่ลดสปีดมนุษย์ความเร็ว10เมกะบิตวิสตัวจริงเสียงจริงนาน30วันกันจริงๆนะครับไม่ลดความเร็วแน่นอนครับต่อมานะครับตัวที่เป็นไม่อั้นอีกอันหนึ่งก็คือ4เมกแบบ1วันอันนี้ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายนะครับโทรฟรีทุกเครือข่ายนี้1นึงอ่สินาทีโทรฟรีทุกเครือขา่ 1, า,รรอขาย10นาทีแค่นั้นเองครับอันนี้เขาแถมพิเศษไหมเรานะครับราคา35บาท นะครับรวมภาษีแล้วก็กดรหัสดอกจันเจ็ดเดอกจันเจ็ดหกสองเดอกแจนหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกอันนี้เบอร์ใหม่เบ,เบอร์เก่ายายไข่เบอร์เดิมสมัครได้เลยนะครับถ้าเป็นาการสมัครในแพ็กเกจโปรโมชั่นของอันนี้นะครับแล้วก็จะเป็น4เมกแถมโทรฟรี10นาทีเช่นกันนะครับเน็ตไม่อั้นนะครับตัวนี้คือเน็ตไม่อัน้นบอกแล้วว่าคือเน็ตไม่อั้นครับ2วันนะครับ2วันนี้อยู่ที่58บาทนะครับกดดอกจัน777ดอกจัน7628 ดอกจ e ันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับต่อมาตัวนี้เป็นแบบสองมกนะครับสองมกนี้ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายสิบห้านาทีนะครับอายุการใช네้งานของเน็ตเนี่ยก็เจ็ดวันนะครับแต่ว่าโทรฟรีทุกเครือข่ายนี้แค่สิบห้านาทีเท่านั้นเองนะครับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดหกสามศูนย์ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับต่อมาเนี่ย จะเป็นเน็ต2เมกะบิตเพอร์สิกไม่อั้นนะครับแล้วก็แถมโทรฟรีในเครือข่าย a อเไม่อั้นเช่นกันนะครับตัวนี้โทรฟรีในเครือข่าย a อเอายุการใช้งานนาน30วันของการใช้อินเทอร์เน็ตไม่อั้น2เมกนะครับราคา380บาทนะครับกดดอกจัน777ดอกจัน7631นะครับดอกจัน777ดอกจัน7631นนะครับ ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับนี่คือรหัสในการกดสมัครส่วนอีกอันหนึ่งก็จะเป็น4เมกนะครับแถมโทรฟรีในเครือข่ายเอเอสเช่นกันนะครับโทรฟรีเครือข่ายเอเอสนี่ไม่อัน้นโทรฟรีไปเครือข่ายอื่นก็คิดเงินนะครับโทรเครือข่ายอื่นนี่โทรคิดเงินแต่ถ้าเป็นเครือข่ายเอเอสนี่ก็ไม่อั้นเลยนะครับอายุการใช้ง,งานสามสิบวันของอินเทอร์เน็ตต,ตัวนี้นะครับไม่อั้นไม่ลดสป e ดร,ราคาสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับ กดรหัสดอกจันเจ็ดเดอกจันเจ็ดหกสาดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับส่วนอีกอันหนึ่งนะครับเป็นตัวความเร็ว2องเมกะบิตเพอร์เซกตัวนี้เน็ตอย่างเดียวไม่มีการโทรนะครับเฉพาะเน็ตอย่างเดียวล้วนๆอายุการใช้งานนาน7วันนะครับนาน7วันจริงๆครับตอนนี้นะครับราคา130บบาทกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดหกสองเก้าดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับ อันนี้คือเรื่องของแพ็กเกจโปรโมชั่นในชุดที่2นะครับแล้วมาดูอีกชุดนึงครับชุดที่3ชุดนี้นะครับเป็นการรวมอีกเหมือนกันนะครับก็จะเป็นในส่วนที่เป็นความเร็ว1เมก2เมก4เมก6เมกแล้วก็10เมกนะครับส่วนมากก็จะเป็นเน็ตอย่างเดียวไม่มีทรฟรีนะครับก็จะท่านมีทรฟรีมาก็ทรฟรีในเครือข่าย e i s เท่านั้นนะครับเรามาดูตัวเลขกันก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวจะไปแบบเร็วๆนะครับท่านสามารถที่แคปหน้าจอตัวนี้ไว้ในการสมัคร รหัสตามรหัสตรงนี้ได้เลยนะครับแต่เดี๋ยวก็จะบอกแบบเร็วทันใจนะครับก็เพื่อเป็นการประหยัดเวลาของในเทปนี้ด้วยก็แล้วกันนะครับราคานี้รวมภาษีมูล,ลค่าเพิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นเน็ตแบบไม่งั้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็ว1เมกะบิตเพอร์เซกสองอ่ายี่สิบเจ็ดบาทนะครับหนึ่งวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดศูนย์สองหนึ่งดอกจ 70, ันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้วโทออกนะครับหนึ่งเมกะบิตเพอร์เซกสามสิบแปดบาทนานสองวัน กดดอกจันเจ็ดเจ็ดดดอกจันเจ็ดสามแปดศูนย์ดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์สี่เหลี่ยมแล้โทออกนะครับต่อมาหเมกห้าสบาทสามวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดศูกดอกจันหนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึนย์สี่หลี่ยมแล้วโทออกนะครับต่อมาหนึ่งเมกหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทนานเวันกดดอกจันเจ็ดอกจันเจ็ดหกเก้ดอกจันหนึ่งหนเหสี่หลี่ยมแล้วโทออกนะครับ ต่อมา1เมกไม่อั้น30วันนะครับราคา375บาทกดดอกจัน777ดอกจัน7153ดอกจัน11701040และถูกออกครับต่อมา1เมกอ่า800บาท90วันกดดอกจัน777ดอกจัน7379ดอกจัน11701040และถูกออกนะครับต่อมา1เมก1,200บาท180วันนะครับในการใช้งาน180วันก็กดดอกจัน777ดอกจัน727328 ดอกจันหนึ่เหสี่หลี่ยมแลถ้ถออกนะครับต่อมา1นึ่เมกหนึ่บาทใช้งานได้365วันหรือ1ปีเต็มๆกันเลยทีเดียวกดดอกจัน777ดเจ็ดเจ็อกจันเจดสอกจันหนึ่เหี่หลี่ยมแลถ้ถออกนะครับต่อไปจะเป็นตัวของ2เมออกกันบ้างนะครับสเมกสามสิบบาทหนึ่งวันกดดอกจัน .1 1 7เจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันทร์เจ็ดสามแปดหนึ่งดอกจัน7 7์หนึ่งหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศู ต่อมา2เมกะบิตเพอร์เซกนะครับ482บาทนาน30วันกดดอกจัน7 7 7ดอกจัน7 3ดดอกจัน11701ี่หลียมแล้วถูกออกครับต่อไปจะเป็นช่วงของ4เมกะบิตเพอร์เซกนะครับความเร็ว4เมกะบิตเพอร์เซกไม่อั้นไม่ลดสปีดครับสาบาทนาน1วันกด7 77, 7 51, ดอกจัน7 7 7ดกจัน6 2 1ดอกจันหกสองศร่ย์ดอกรันอนาเป็นัว4เบิตเพนร์เนก่ถมโทยฟรี่เือี่ยเดียวันกดออกครับด่อกจัป็น7ัวสี่เมลี่ยมตด้อัวเซกแ ต่อมาจะเป็น4เมกะบิตเพอร์เซกแถมโทรฟรีเอสอย่างเดียวนะครับ246บาทนาน7วันกดดอกจัน777ดอกจัน7221ดอกจัน11 1170104เหลี่ยมแล้วโทรออกต่อมาเป็น4เมกะบิตเพอร์เซก59บาทนาน2วันกดดอกจัน777ดอกจัน7384ดอกจัน11 1170104เหลี่ยมแล้วโทรออกต่อมาจะเป็น4เมกะบิตเพอร์เซก236บาทนาน7วันกดดอกจัน777ดอกจัน71 54ดอกจัน1170104เหลี่ยมแล้วโทรออกครับ ต่อมาจะเป็น4เมกะบิตเพอร์เซก696บาทนาน30วันกดดอกจัน777ดอกจัน7159ดอกจัน1170104เหลี่ยมได้ถูกถ้าจะเอา4เม็ก696บาท30วันนี้มาดูตัวที่เป็นอของ4เม็ก30วัน470บาทจะถูกกว่านะครับดอกจัน777ดอกจัน1632ดอกจัน1170104เหลี่ยมได้ถูกออกครับอันนี้คือตัวเทียบนะครับดูตัวเทียบที่เป็น4เม็ก470บาทจะราคาถูกกว่านะครับถ้าจะเอา600 696บาทนี้มันค่อนข้างจะสูงนิดนึงนะครับตัวนู้นตัวได้โทรฟรีเอสด้วย,วยแต่ตัวนี้ไม่มีโทรฟรีนะครับราคาสูงแซ่บเปล่าแต่ไม่มีโทรฟรีตัวนี้นะครับไปดูตัวนู้นดีกว่านะครับแต่ถ้าท่านจะเอาตัวนี้ก็แล้วแต่ท่านครับต่อมาจะเป็น4เมกะบิตเพอร์เซกหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้าบาทครับเก้าสิบวันกดดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดตอกันเจ็ดสาม ดอกจัน1 98. 1 7 0 1 0ดสี่เหลี่ยมแล้วถูกออกครับต่อไปจะเป็นชุดในช่วงของความเร็ว6เมกะบิตเพอร์ศกันบ้างน,นะครับไม่อันมาดสปีด6เมก49บาทนาน1วันกดดอกจัน777ดอกจัน7209สดอกจัน1 1 7่1 0ี่หลี่ยมแล้วถูก7 77. 7 77. ถออกต่อมาจะเป็น6เมก81บาทนะครับนาน2วันกด7 7ดอ,อกจัน777ดกจัน7385ดอกจันเจ็ดสามแล้วถากอกรันาจะเป็นเมก289บาทน,น7วันด7 7. อ,อกจันน .7210 ดอกจัน1170104เหลี่ยมแล้วถูกครับต่อมาจะเป็น6เมก910บาทนาน30วันกดดอกจัน777ดอกจัน72 11ดอกจัน1170104เหลี่ยมแล้วถูกออกนะครับต่อมา10เมกะบิตเพอร์เซก59บาทนาน1วันกดดอกจัน777ดอกจัน7386ดอกจัน1170104เหลี่ยมแล้วถูกออกครับต่อมา10เมกะบิตเพอร์เซก102บาทนาน2วันครับกดดอกจัน777ดอกจัน7387ดอกจัน1170104เหลี่ยมแล้วถูกออกครับ ต่อมา10เมกะบิตเพเซก354บาทนาน7วันกดุดอกจัน777ดอกจัน7388ดอกจัน1170104เหลี่ยมแล้วถูกออกครับต่อมา10เมกะบิตเพเซก1,177บาทนาน30วันกดุดดอกจัน777ดอกจัน7389ดอกจัน1170104เหลี่ยมแล้วถูกออกครับตัวนี้10เมกะบิตเพเซก1,177บาท30วันนี้คุณผู้ชมมาดูตัวเทียบตัวนี้ดีกว่าครับถูกกว่าครับ ดอกจันเจ็ดเจ็ดเจ็ดดอกจันเจ็ดดสอกจันหนึ่งหนเหี่หลี่ยมได้ถูกออกตัวนี้4ี่รบาท10เมกเหมือนกัน30วันเหมือนกันครับแต่ตัวนี้ถูกกว่าครับ482บาทนะครับ แล้วมาดูตัวสุดท้ายนะครับ AIS เน็ไม่อั้น10เมกะบิตเพอร์เซก1,925บาทนาน90วันกดดอกจัน777ดอกจัน7399ดอกจัน117010 4เหลี่ยมแล้วโทรออกนะครับนี่คือเรื่องของโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ AIS ในระบบเติมเงินหรือ AIS วันท o r e นะครับที่รวมในส่วนของอินเทอร์เน็ตแบบไม่อัน้นไม่ลดสปดีดไม่ลดความเร็วให้กับคุณผู้ชมได้เลือกสมัครกันครับ เทปนี้ทั้งเทปคือตัวเน็ตแบบไม่อัน้นไม่ลดสปีดไม่ลดความเร็วตัวจริงเสียงจริงนะครับสำหรับการใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ facebook แฟนเพจร้านสลราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลน,นะครับทุกสาขาสาขามะนางก็0826499917ในการโทรศัพท์สอบถามข้อมูลนะครับ0826499917หรือจะเป็นไอดีไนะครับ s a r a w u t c o m p u t e r นะครับ S A R A W U T C O M P E R ในการแอดไลน์ line, เพื่อจะสอบถามข้อมูลหรือขอข้อมูลในการสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตกันได้เลยนะครับส่วนทาง Facebook Fanpage ก็ค้นหาร้านสรารวุฒคอมพิวเตอร์สตูนครับและดูซสเป็นของสาขาไหนก็ได้นะครับแต่ถ้าเป็นสาขามะานางังก็จะมีมะนังธรรมดากับมะานาัง074เติดต่อได้หมดเลยเช่นกันนะครับหรือจะเป็นสาขาอื่นๆที่คุณผู้ชมสามารถติดต่อสอบถามทาง Facebook แฟนเพจกันได้เช่นกันนะครับนี่คือเรื่องของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตจากทางค่ายของ AIS ระบบเติมเงินหรือ AIS One to c a ที่นำมาฝากกับคุณผู้ชมกันในตอนนี้นะครับหลายๆท่านสงสัยว่าทำไมถึงเป็น AIS One to c นะครับเขาเขียนว่า AIS One to c a ทำไมถึงเรียกว่า AIS 1 2 c o r e ทำไมถึงเรียกว่า a s เติมเงินเมื่อก่อนนะ a s เขาจะมีในระบบที่เป็นจดทะเบียนบินรายเดือนมาก่อนนะครับเขาจะใช้ชื่อว่า AIS หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการเพิ่มมาเป็นในระบบซิมเติมเงินเขาก็ได้ตั้งชื่อว่า One t o Call นะครับตอนนั้นเรียกกันฮิตติดปากมากเลยครับว่า ซิมวันทูคอก็คือซิมของเอในระบบเติมเงินเนี่ยนั่นแหละนะครับสำหรับตอนนั้นนะครับตอนนั้นจะเป็นเลข1เลข2นะครับเลข2จะมีค้าย,าย <ๆ S 1> แบบตัวแอดครับมีกล,ลมขีดด้วยคล้ายๆตัวแอดของเลข2แล้วก็คอเนี่จะเป็น c a l l นะครับเมื่อก่อนจะเป็น c a l l คือคอตอนนี้เป็นสัญลักษณ์ตัว c อย่างเดียวนะครับของโลโก้อันใหม่ของเขาของทางค่าย a i s นะครับนั่นคือเรื่องของที่มาที่ไปว่าทําไมเขาถึงเรียกว่า a i s วันท o คอถ้าเป็นในระบบเติมเงินนะครับเมื่อก่อนเขาเรียกว่าวันท o c อร์นะครับถ้าเป็นของค่่ายอืน นะครับค่ายอื่นเนี่ยเมื่อก่อนมอนอย่างของ d t แท d t ดทในระบบเติมเงินเมื่อก่อนเนี่ยจะเรียกว่าแฮปปี้ซิมแฮปปี้หรือซิมดีพร้อมก่อนหน้านั้นจะเป็นซิมดีพร้อมแล้วก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นซิมแฮปปี้หลังจากนั้นก็ขยายมาเป็นซิมในหลายระเบบเลยครับ d t แท็ระบบเติมเงินว่าซิมแฮปปี้เน็ตซิมแฮปปี้คอซิมพัมม่าซิมโซเชียลหลังจากนั้นก็สารพัดร,รูปซิมเหมือนกันนะครับหร,รืร Sim, หอจะเป็น,นคานน่ายของ t r u Move True m o v e เมื่อก่อนจะเป็นของฮัด ไอ้ของออเรนต์นะครับเมื่อก่อนจะเป็นของออเรนต์แล้วทรูบริษัททรูเน็ตบ้านของทรูเนี่ยหรือทรูบินรายเดือนจะไปซื้อกิจการไปควบรวมกิจการกลายเป็นทรูมูฟขึ้นมานะครับเมื่อเป็นทรูมูฟปุ๊บตอนนี้ทรูมูฟไปรวมกับดีแทคนะครับดีแทคกับทรูมูฟเขารวมกันก็กลายเป็นทรูอย่างเดียวตอนนี้ทรูระบบเติมเงินกับทรูบินรายเดือนหรือทรูเน็ตบ้านตอนนี้นะครับไม่มีทรูมูฟแล้วครับตอนนี้มีแต่ทรูนะครับทรูระบบเติมเงินทรูบินรายเดือนกับทรูเน็ตบ้าน นะครับณตอนนี้นั่นคือเรื่องของที่มาที่ไปในเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตเครือข่ายอินเทอร์เน็ตซิมอินเทอร์เน็ตนะครับหรือก่อนหน้านั้นท่านจะเคยได้ยินชื่อของซิมฮัทซิมฮัทนะครับซิมฮัทน่าก็เป็นส่วนหนึ่งของซิมที่อยู่ปายใต้รู้สึกกับภายใต้ของแคทเทอรีคอมอะไรเงี้ยนะครับหลังจากนั้นก็เขาก็ไปร่วมกับทรูเป็นทรูม o v e อะไรเงี้ยนะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหนึ่งเรื่องของรายละเอียดนะครับแล้วก็ตอนตอนนั้นตอนนี้ก็มีซิมของ m ม ครับ My By Cat อยู่ก็มีซิม m y b y n t ก็มี TOT ก็มีซิมเป็น TOT o o b i l e นะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนเ t ็น b i l e บายซะแล้วนะครับซิม MyByCat ก็เปลี่ยนเป็น MyByNT เซะแล้วในตอนนี้นะครับส่วนค่ายเพนกวินภายเพนกวินสัญลักษณ์สีเหลืองเลืองรูปเพนกวินตอนนี้ก็หมดไปจากาการตลาดแล้วนะครับเพราะว่าการทําธุรกิจนั้นผู้ผู้ใช้ให้ให้การบริการตอบรับที่น้อยเขาก็เลยต้องอยุบเครือข่ายไปนะครับของสลับซิมเพนกวิน แล้วก็ตอนนั้นก็จะมีซิม Open มาอีกซิมหนึ่งนะครับเพนกวินกับ Open จะมาซองสีเขียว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 ฟ้าเขียวเขียวเข้เมเข้มนะครับจะมีอีกตัวหนึ่งตอนนั้นซิม Open ท่านลงไปเสิร์ชหาในข้อมูลก็ได้ครับซิม Open ตอนนั้นยังมีอยู่มีอยู่ดังมากในตอนนั้นเป็นหนิดแบบไม่อั้นนะครับชูโรงราคาแบบถูกๆอยู่ภายใต้การเช่าโครงข่ายของแคทเทลิคอมเหมือนกันในตอนนั้น นะครับส่วนซิมเพนกวินก็อยู่ภายใต้การการเช่าโครงข่ายของแคทเทลีคอมเหมือนกันในตอนนั้นนะครับตอนนี้ก็ไม่มีหมดแลวครับทั้งเพนกวินและก็ทั้งซิมโอเพนตอนนี้หายไปจากท้องตลาดแล้วครับหายไปจากส่วนแบ่งการตลาดแล้วครับเขาเลิกทํากิจการไปแล้วนะครับในส่วนของซิมโอเพนกับซิมเพนกวินนะครับลองไปศึกษาข้อมูลค้นคว้าดูก็ได้ครับซิมเพนกวินกับซิมโอเพนนะครับนี่คือโปรโมชั่นเรื่องของอินเทอร์เน็ตนะครับมาว่ากันถึงรื่งของอินเทอร์เน็ตนะครับก็ ฝากไว้เพียงแค่น,นี้ก็แล้วกันสำหรับทางค่ายของ e อ s ในระบบเติมเงินหรือ e อ s อสวันทุกอและเจอกันใหม่ในเทปหน้านะครับสำหรับเทปนี้สวัสดีครับ